สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยเครื่องกรองน้ำอควาเทคเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อคุณ
วันนี้การอภิปรายปฏิรูปการศึกษาอย่าโอ้เอ้นะฮะ เรามาฟัง ข้อเสนอของทางพรรคฝ่ายค้อนนะครับท่านผู้นำพรรคฝ่ายค้อนท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณครับเรียนเชิญครับ
ท่านประธานสภาทอล์คที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ปฏิรูปการศึกษาอย่าโอ้เอ แปลว่าชักช้าร่ำไร เมื่อไหร่จะได้สำเร็จทันทีนะครับในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา ให้การศึกษาของไทยเราลุดหน้าขึ้นมาก้าวหน้าขึ้นมา แข่งกับคนอื่นเขาได้ท่านประธานครับเมื่อก่อนเราเคยตั้งปรัชญาไว้ว่าการศึกษาไทยเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังท่านประธานครับมาถึงวันนี้ ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเราแล้วมีแต่คนอยู่ข้างหน้าเราทั้งนั้นครับท่านประธานครับ ไม่น่าเชื่อว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาการศึกษาของเราค่อยๆถอยลงถอยลงถอยลง อย่างที่ท่านประธานได้เกริ่นมาแล้วเนี่ยจาก World Population Review เขาเปิดเผยการจัดอันดับคุณภาพการศึกษาทั่วโลกในปีที่ผ่านมา 2024 ท่านประธานครับ 180 ประเทศทั่วโลก ประเทศไทยเราอยู่อันดับที่ 107 ครับท่านประธาน อับอายกันบ้างไหมครับ 107 จากทั่วโลก แล้วถ้าเทียบกันอยู่ในอาเซียน 10 ประเทศ ประเทศไทยเราอยู่อันดับ 8 จาก 10 ประเทศครับ ที่เราเหนือกว่าเขาก็มีอยู่แค่ 2 ประเทศเท่านั้นเอง
เขาวัดยังไงครับ
ก็วัดยังไง วัดยังไงก็ยังไม่รู้เพราะโบสถ์อยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้นะท่านประธาน
เขาวัดเขาไม่ได้มัสยิดแน่นอน
อย่างนี้ท่านประธานไอ้วิธีการวัดผลเนี่ยมันมีอย่างนี้ฮะท่านประธานเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ของการวัดผลนานาชาติเขาเรียกว่าพิซซ่าท่านประธานรู้จักไหมฮะ
ครับ
ไม่ใช่พิซซ่าที่เราไปกินนะ PISA มันย่อมาจากคำว่า Program for International Student Assessment แปลว่าโปรแกรมที่การประเมินคุณภาพหรือสมรรถนะในเรื่องของการศึกษาของนักเรียนนี่ทั่วโลก100%ไปแต่เขาเอานักเรียนอายุ 15 ที่เท่าๆกันต้องถือว่าเป็นนักเรียนที่ควรจะอ่านออกเขียนได้เอามาประเมินผลครับท่านประธาน เอามาประเมินผลก็แปลว่าอะไรเขาดูอยู่3หมวดครับ หนึ่งก็คือสอบในเรื่องของคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ของเราเห็นไหมเมื่อสักครู่เนี่ยที่ไปแสดงให้นักเรียนเนี่ยนะ เอาเข้าจริงคณิตศาสตร์นี่ไม่ได้อะไรนอกจากนับแต้มไพ่เท่านั้นเองครับท่านประธานครับ
ไม่ค่อยชำนาญ
ไม่ค่อยชำนาญเนี่ยแต่กี้ไอ้ท่องสูตรกูก็ท่องอยู่นั่นแหละ ถูกไหมฮะท่องไปได้ก็ยังไม่รู้เลยท่องไปทำอะไรยังไม่รู้เลยนะฮะสองวิทยาศาสตร์ครับซึ่งวิทยาศาสตร์นี่มันเป็นเขาเรียกอะไรพัฒนาที่เราจะแข่งอะไรกับคนอื่นเขาได้มันต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมครับ และสามคือการอ่านครับท่านประธานเราพบว่า3หมวดทั้ง3หมวดนี้คะแนนเฉลี่ยเราต่ำกว่าเกณฑ์ทั้งหมดครับท่านประธาน แปลว่าอายุ15แล้วอ่านก็ยังไม่คล่องคณิตศาสตร์ก็ยังไม่ได้วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ค่อยรู้ครับยังไม่เก่งครับ เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมฮะนี่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเราพลาดท่ายังไงเราถึงมีนักเรียนแก่ขนาดนี้ครับท่านประธานครับ
อันนี้เป็นนักเรียน
สาธิตหรอกนักเรียนสาธิต เดี๋ยวครับ
น่าจะเป็นนักเรียนที่ตกค้าง
ท่านประธานครับช่วยบอกท่านเสน่ห์ด้วยครับผมเป็นนักเรียนสาธิตครับ สาธิตด้วย
อ๋อ
สาธิตให้ดูเขาเล่นกันอย่างนี้
โอ้
นักเรียนยุค 90
เอานักเรียนสาธิตไล่ของที่มันหนุ่มๆเอามาสาธิตบ้างไม่ได้ครับท่านประธานครับ
มันเป็น
โอ้โหเดียว
ระบบการศึกษาแบบอัธยาศัยครับ
โอ้ตามอัธยาศัย
ครับ
เพิ่งคิดได้ว่าจะมาเรียนเมื่อวานนี้เหรอครับท่านประธานครับ
ใช่ใช่
ผมว่ามันผ่านมาเยอะแล้วนะ
ครับอยากเรียนตอนไหนก็เรียนครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างของนักเรียนที่เขาเรียกว่ามันหลุดพ้นระบบการศึกษาในประเทศไทยของเราไปจริงๆเรามีการศึกษาภาคบังคับเมื่อสักครู่นี้นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างเลยนะ
ไอ้รุ่นนี้บังคับไม่ได้ครับ
เป็นตัวอย่าง บังคับหมายความว่าคุณจะต้องเรียนให้มันจบถูกไหมฮะแต่ปรากฏว่าบังคับแล้วบังคับไม่ได้เป๊ะเลยตะกี้เนี่ยโรงเรียนช่วงเราน่าอยู่คุณครูน่ารักทุกคนเห็นไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยพวกเราทุกคนตักนะชอบมาโรงเรียน มันออกมาจากบ้านแต่มันไม่มาโรงเรียนครับท่านประธานครับ
ครับ
ไป
ไปที่ไหนฮะถึงไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เล่นเกม
ไปเล่นเกม ขอโทษนะฮะนี่ผมว่ามันน่าจะหลงไปที่ไหนหาโรงเรียนไม่เจอจนแก่ขนาดนี้ท่านประธานมันเป็นไปได้นะท่านประธานนะ
ครูครับเขาว่าผมแก่
แล้วเป็นไปได้ไงนักเรียนแก่กว่าครูเนี่ยผมว่ามันไม่น่ามันต้องมีปัญหาสักอย่างหนึ่งแหละ
ครูไม่สนหรอก
มันต้องมีปัญหาในการนะ แล้วถ้าส่งรุ่นนี้ไปวัดผลทางการศึกษานี่ไม่รู้จะออกมายังไงท่านประธาน
ครับ
ขอประทานโทษอันนี้คือเรื่องจริงคือหมายความว่าเราใช้เงินใช้ทองไปอยู่ภาคบังคับแล้วบังคับไม่ได้ท่านประธานรู้ไหมครับว่าเด็กเราหลุดจากระบบการศึกษาไปในขณะนี้ตัวเลขล่าสุดคือประมาณ1 ล้านกับ 20,000 คนครับท่านประธานแปลว่าอะไรแปลว่าเด็กที่ควรจะได้เรียนไม่ได้เรียนมันหลุดไปไหนก็ไม่รู้แม่ออกจากโรงเรียนไม่ได้เรียนบ้าง แล้วท่านประธานนึกดูคนประมาณล้านกว่าคน แล้วหายไปจากการศึกษามันจะทำมาหากินอะไรครับท่านประธาน มันจะทำอะไรครับเราจะไปตั้งความหวังอะไรเด็กเกิดใหม่ก็น้อยและที่เกิดมาดันไม่มีเรื่องของการศึกษาไปอย่างนี้ครับมันหลุดไปจากระบบแล้วเราไม่คิดจะปรับปรุงไม่คิดจะรองรับหรือแก้ไขพวกนี้กันเลยเหรอ รัฐบาลลองมองสิ ลองไปที่รัฐบาลดิ ผมเชื่อว่ามีคนของรัฐบาลที่หลุดไปจากการศึกษาเยอะเลยตอนนี้โบหมดเลยเห็นไหมครับท่านประธานครับ น่าจะสอบตกเป็นแถวเลยรัฐบาลเนี่ยถูกไหมครับ
อันนี้
น่าจะติดศูนย์ติดรออะไรกันอยู่ตรงไหนเนี่ยครับท่านประธานครับ ใช่ไหมฮะนี่รัฐบาลก็สะท้อนภาพไปแล้วแล้วที่เหลืออยู่ในมุยสภาพไหมดูนี่สิไอ้ใส่สบายฉิงยังเนี่ยเขากินได้ปะ เขียวจนตะไคร่ขึ้นแล้วท่านประธานนะครับ ไม่ได้เห็นอะไรที่มันจะดีอะไรขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับผมจะบอกว่านี่คือสิ่งที่มันติดคืออะไรมันติดในเรื่องของระบบการศึกษาของเราที่มันบล็อกไว้ แล้วการศึกษาของเราที่มันน่ากลัวมากเขาพบว่าอย่างนี้ฮะ จริงๆต้นแบบของเราที่เราดูเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ชื่นชมมากๆจริงคือประเทศฟินแลนด์ครับ ฟินแลนด์นี่เป็นต้นฉบับที่ดีเลยนะฮะต้นฉบับที่ดีเพราะอะไรฮะเพราะฟินแลนด์นี่เป็นประเทศหนึ่งที่ประชากรมีความสุขและการศึกษายอดเยี่ยมมากฟินแลนด์นี่เป็นต้นแบบเลยนะเรามีการส่งคนที่เข้าไปดูการศึกษาที่ฟินแลนด์บ่อยครั้งแต่ดูเสร็จแล้วกลับมาก็ไม่ทำอะไรครับเหมือนเดิมครับ
ไปดูให้มันฟินเฉยๆ
เอาให้มันดูฟินฟิน ให้มันดูฟินฟินไปใช่ไหมท่านประธาน กลับมาก็ชิวๆเหมือนเดิมนะครับไม่ทำอะไรครับถูกไหมฮะ แล้วดูสิไม่ทำอะไรเขาบอกฟินแลนด์งี้เป็นประเทศที่ขอโทษนะไม่ต้องสอบแถมการบ้านน้อยเขาไม่เน้นการสอบนะฟินแลนด์นี่ไม่เน้นการสอบของเรานี่สอบเป็นบ้าเป็นหลังเลยเห็นไหมฮะสอบกันเอาเป็นเอาตายสอบสอบสอบขอโทษนะนอกจากสอบในโรงเรียนแล้ว เผลอไปพลาดข้างนอกก็โดนตำรวจสอบอีกนะครับถูกไหมครับ สอบกันอยู่ได้แต่ของเราเนี่ยนะสอบกันจริงๆ
ขนาดเป็นพระยังโดนสอบเลย
เป็นพระยังโดนสอบเลยถูกไหมครับ ไอ้การสอบนี่ทำให้เกิดความเครียดไหมท่านประธานถามจริง
เครียด
ถูกไหมเราเห็นตัวอย่างชัดเจนไหมครับที่นักเรียนชกครูเพราะมันกดดันเครียดกูต้องได้4กูจะไปเข้าโรงเรียนในร้อย แล้วปรากฏถ้ามันไม่ได้4จะเข้าในร้อยยังไงเขาต้องให้กูไปอยู่ใน10แน่นอนเลยท่านประธานครับ แล้วมันหวังสูงนะเผื่อได้4กูจะเข้าในพันเลยนะท่านประธานครับ ขอโทษนะ สอบไม่ผ่านก็เป็นอย่างนี้แล้วทุกวันนี้กลัวจะสู้กันไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนกวดวิชาท่านประธาน ไปกวดวิชาเพื่อให้ได้โอ้โหต้องแข่งกับเขาแล้วกวด และคนที่ไม่มีปัญญาไปส่งโรงเรียนกวดวิชาจะไปสู้กับใครเขาได้ถูกไหมครับ แล้วพอเวลาไปสอบแข่งไอ้พวกกวดวิชาก็ได้ไปอ้าวได้ผ่าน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 ไป ถูกไหมครับแล้วมาได้อะไรขึ้นมาฮะไอ้พวกที่ไม่กวดวิชาก็แย่เป็นเด็กหลังห้องเป็นอะไรต่างๆไปสู้ใครก็ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสอบนี่อันตรายมากฟินแลนด์ไม่เน้นการสอบ เด็กเขาก็ไม่เครียด ไม่เครียดไม่พอนะครับการบ้านก็น้อย เขามองว่าในเมื่อมาโรงเรียนเนี่ยคุณก็ทำอะไรต่างๆในโรงเรียนให้เรียบร้อยพอกลับไปบ้านคุณก็จะได้ไปช่วยงานบ้านไปทำอะไรที่บ้านไปใช่ไหมฮะแต่ของเราไม่ใช่ครับ โรงเรียนก็เครียดการบ้านก็เยอะกลับไปถึงบ้านไม่ได้ทำอะไรที่บ้านแต่ยังทำการบ้านจากครูอีก การบ้านจากครูไม่พอพอมีเวลาว่างนิดไปเรียนพิเศษติว ประสาทกินกันไปหมดแล้วครับท่านประธานครับ เด็กของเราที่มันผ่านจากวัยเด็กเนี่ยนะครับ อย่างแม่ดารานี่ผมว่าผ่านเส้นทางมาดีชีวิตมีความสุขพอมีอายุบ้าขนาดนี้ก็เริ่มมีบันเทิง แต่เด็กลูกหลานเด็กสมัยนี้เนี่ยนะครับ3 ขวบ2 ขวบเข้าโรงเรียนแล้ว2 ขวบเข้าโรงเรียนแล้วถูกไหมครับ3 ขวบ4 ขวบต้องแข่งกับเขาเพราะต้องไปประกวดแข่งกับเขาอีกถูกไหมครับ5 ขวบ6 ขวบเรียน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  พอถึง20ปั๊บเข้ามหาวิทยาลัย19 20เข้ามหาวิทยาลัยเรียนเรียนเรียนของเราเนี่ยเรียนกันเข้าไปจบปริญญาตรีไม่พอต้องจบปริญญาโทจบปริญญาโทไม่พอต้องจบปริญญาเอกจบปริญญาเอกยังไม่พอกลับไปเรียนปริญญาตรีใหม่อีกนะครับท่านประธานครับ
เรียนอยู่นั่นแหละ
เรียนกันอยู่นั่นแหละ จะเป็นสวไปได้ปริญญาเอกมาจากไหนท่านประธาน เพราะไอ้ความบ้าเรื่องเรียนอย่างเงี้ยถูกไหมฮะสุดท้ายพอเวลามาทำงานมันเต็มไปด้วยความเครียดถูกไหมครับไม่ได้ผ่านชีวิตของการเติบโตที่เป็นเด็กไม่ได้เกิดการเรียนรู้และสนุกเลยครับชีวิต ทำไมไงการบ้านก็น้อยแถมของฟินแลนด์ไม่มีเกรดสะสมนะครับ ของเรามีแบบประเภทเกรดสะสมแล้วนะเพราะฟินแลนด์เขาเน้นอย่างนี้ครับท่านประธานครับ อาหารฟรีมีคุณภาพ คนเรียนหนังสือนี่เขาเน้นเลย ว่าต้องได้อาหารดีมีคุณภาพของเราเนี่ยเราจะสร้างทรัพยากรของเราที่ดีเด็กเกิดใหม่ก็น้อยปีหนึ่งไม่ถึง 500,000 คนอยู่แล้วถูกไหมครับไม่ใช่มันหากินกันตามมีตามเกิดไอ้ค่าอาหารกลางวันเนี่ย วันละ21 บาทท่านประธาน21 บาททำอะไรกิน ก็ที่เคยบอกไอ้แม่ที่มันเป็นเรื่องอยู่เนี่ยขนมจีนคลุกน้ำยาเนี่ยใส่น้ำยาราดจะไม่มีเลยต้องคลุกน้ำปลาแทนท่านประธานแล้วมันจะมีสารอาหารอะไรที่ไหนล่ะครับถูกไหมฮะขอโทษนะกินกินกันไปแล้วก็ระหว่างนี้ก็กินเข้าไป ขอประทานโทษและบางโรงเรียนนักเรียนก็ได้กินส่วนหนึ่งเพราะว่าผู้อำนวยการก็กินส่วนใหญ่นะครับท่านประธานครับ ไอ้ตรงนี้น่าห่วงแหละถูกไหมฮะ ไอ้มึงนั่นกินบ้างคนนี้กินบ้าง ท่านพนมเคยพูดในรายการก่อนเขามีนมให้ ก็มีคนมากินนมโรงเรียนอีก ท่านประธานแล้วเด็กมันจะเหลือสารอาหารอะไรฮะมันจะเหลืออะไรแทนจะเราปะทะใช้อาวุธใช้สงครามก็ไม่เอาครับเราทำไข่เจียวครับท่านประธานครับ